ผมดูข่าวนี้แล้วผมไม่แน่ใจว่ามันคือข่าวอะไรดูหน่อยสิ ผมดูข่าวนี้แล้วผมไม่แน่ใจว่ามันข่าวอะไรเออคือพอดูปั๊บเนี่ยเออตกลงมันเป็นข่าวการเมืองหรือว่าเอ่อข่าวจากรายการ Animal Planet ชีวิตสัตว์โลก กัดกันยับ ถึงผมต้องดีใจอะไรมันกัดกันวะ กัดกันยับตอนนี้เขากัดกันกันสลิมนั่งดูพูดง่ายๆเนี่ยไม่ใช่รายการเราอย่างเดียวนะเนี่ยผมนั่งด่าอีนางอิงมีควายตามเนี่ยเขาจะหาว่าผมเป็นส้ม เพราะตอนเนี้ยส้มมันกัดกระแดงนี่ไงกัดกันยับเรื่องน้ำท่วมพังมึงสิทำมึงสิทำจะได้ไหมเหมือนเนี่ยเคยเคยมีเคยมีมีมอันนึงเห็นไหมมึงสิกระเทยมึงกระเทยมึงสิกระเทยมึงสิกระเทยเนี่ยสองอันเนี่ย เออ นึกออกป่ะ มึงกระเทยมึงสิกระเทยมึงสิทำมึงก็ทำมึงทำมึงทำเอ้ยไม่ใช่กูมึงเนี่ยนะสองอันเนี่ยตอนเนี้ยที่ให้ดูเนี่ยก็ว่าด่ากันไงเพราะว่าอีโครงการทำฝายเนี่ยต้องยอมรับว่าสีแดงเนี่ยเขาก็เสนอให้ทำโน่นทำนี่เพราะว่าเดี๋ยวพื้นที่จะหาว่าเขาไม่ดูแลใช่ไหมเขาต้องแข่งกับไอ้ส้มใช่ไหม ทีนี้พอมันเป็นโครงการรัฐบาลปั๊บรัฐบาลคือรัฐบาลเพื่อทุยเนี่ยอีส้มมันก็ไม่เอาทุกอย่างไงไม่ว่าจะอะไรเกิดขึ้นมันไม่เอาทั้งนั้นนะเพราะว่ามันจะต้องลำออกไปแบบไอ้ที่เมื่อกี้ไอ้โรดเหลือกศักดิ์ดีใจไงล้มโครงการรัฐบาลได้พันสองร้อยกว่าล้านโอ้ยเป็นผลงานผลงานเนี่ยเราไม่สาเราล้มโครงการสร้างฝายได้ดีใจมากเลยเนี่ย ตอนนี้ก็เลยเป็นข่าวนี่ไงกัดกันยับ อันนี้ข่าวอันนี้อยู่ใน section คือถ้าข่าวพวกนี้เคยเป็นมาเวลามันโพสต์ใน Facebook มันจะเขียนว่ากรุณาใส่ topic ด้วยผมจะเขียนว่าเอ่อ Pet Care ข่าวเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อาหารสัตว์ดูแลสัตว์ กัดกันยับอ่ะมาดูนะฮะจริงๆเพจนี้คลิปนี้ไม่ได้เกี่ยวกับ ส้มควายหรอกแต่เขาพูดให้ฟังว่าเออคนเราจะช่วยอ่ะไม่จำเป็นว่าต้องให้เขาทวงถามว่าสสอยู่ไหนมันยังหน้าด้านนะนี่ เขาถามว่าไอ้สสส้มอยู่ไหนในพื้นที่มันบอก ก็นั่งอยู่ที่นี่แหละ ผมมอนิเตอร์ข้อมูลอยู่ เนี่ยไม่ได้เป็นรัฐบาล ไม่มีอำนาจอนุมัติอะไรทั้งนั้นน่ะ ไปด่าไปด่ารัฐบาลนู่นก็นี่ไงตอนนี้กูด่าแทนพรรคเพื่อควายเขาก็ด่ามึงไงมึงอ่ะเขาจะสร้างฝายสร้างเขื่อนมึงก็ไปตัดงบประมาณเขานี่ไงเลยกลายเป็นข่าวกัดกันยับ ดูคลิปต่อไปนะฮะฟังเสียงสักนิดครับว่าเขากัดกันยังไงแต่ว่ามาลงเอ่ยที่คนที่ไม่เป็นสส ลงไปช่วยพื้นที่ครับอันนี้จังหวัดแพร่ฮะ
ผมก็อยู่มอนิเตอร์สถานการณ์
ฮะ
ดูสถานการณ์อยู่นะครับ แต่ว่าตัวผมเองอ่ะไม่ได้มีอำนาจในการบริหารที่จะไปจัดการน้ำท่วม
อืม
ไปสั่งให้เขายกประตูระบายน้ำไปสั่งให้เขาเอาน้ำระบายที่ท่อไหนท่อนู้นท่อนี้ไปเปิดเครื่องสูบน้ำหรือย้ายเครื่องสูบน้ำ
มันไม่ใช่หน้าที่สส
ไม่มีอำนาจครับ
อ๋อไม่ใช้คำว่าไม่มีอำนาจ
ใช่ผมไม่มีอำนาจด้วยแล้ว
ควายควายควาย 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 ก็เลือกกันเยอะๆนะฮะ เมื่อเราก็จะนั่งแล้ว พวกจิ๋มส้มดมกาวเข้ามาเถียงก็นี่ก็ถูกแล้วสสมีหน้าที่อยู่ในสภา ไม่ต้องมาหรอกเดี๋ยวเขาเลือกเองยังไงเขาก็เลือกท่วมกี่ครั้งกี่ชั้นจะล้างโคลนเท่าไหร่เขาก็เลือกก็เลือกไปเลือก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 เยอะนะจ๊ะเออบ๊ายบายนะอืมเลือกไป นะไอ้คนโง่ทำความดีเขาก็ไม่ได้หวังอะไรเขาก็เห็นแก่ชาวบ้านเขาก็ไปก็ไม่ได้ต่อไป นะแล้วก็ขอให้แพร่ให้น่านให้พะเยาซึ่งผมไม่สมน้ำหน้าคุณก็เลือกอย่างที่คุณชอบจะได้ไปอยู่ที่ชอบที่ชอบ นะฮะต่อไปพวกผมก็เป็นคนไทยด้วยกันผมก็ยังบริจาคช่วยพวกคุณต่อไปแหละในฐานะคนไทยด้วยกัน อืม นะงั้นเราก็ฟังแล้วก็จำไว้ที่มันกัดกันนะมึงนั่นแหละมึงนั่นแหละมึงนั่นแหละมึงแหละมึงตัดงบกูอ้าวก็ฉันไม่ใช่หน้าที่ฉันจะเป็นรัฐบาล เออ จะไม่ขัดกันได้ใจรูทองได้ไงฉันก็นั่งมอนิเตอร์น้ำท่วมอยู่เออบริจาคอะไม่ไม่บริจาคไม่เอาหรอกระบบอุปถัมภ์การบริจาคเป็นสิ่งแสดงว่ารัฐล้มเหลว ตัวใครตัวมันตอนนี้เราก็รอฉันกรุงเทพฉันก็รอน้ำเธออยู่นั่นแหละเนี่ย มาเพียบตอนนี้ กัด กัดกันยับเนี่ย เนี่ยนะรายการฉันวันนี้คงเป็นรายการรายการไออวยของไอ้ส้มมันแน่ๆเลยเนี่ยเพราะว่าไอ้พวก เค สาม ถุยมันก็ด่าว่าไอ้รายการส้มเนี่ยมันล้มรัฐบาลล้มมาด่าส้มเนี่ยหรือว่าเอ้ยถ้าด่าไอ้ส้มก็ต้องกลายเป็นรายการเว้ยมึงไอ้พวกควายแดงพวกควายแดงมึงด่าส้มเนี่ย ตอนน้ำท่วมลุยน้ำสร้างภาพมึงมึงไปทั้งทีมึงแบกนะนี่มันยังดีไปว่ามันว่าไอ้โรดมันกุศาแบกน้ำไปหกขวดเนี่ยมันเป็นผู้สนับสนุนระบบอุปถัมภ์ ไอ้เท่งเท้งถึง เนี่ยเพราะไอ้เท้งบอกว่าไม่เอาเราเอาของมาให้เนี่ยมันเป็นสนับสนุนระบบอุปถัมภ์ เออนี่ไอ้โรดมึงแบกน้ำไปหกขวดเนี่ยมึงรู้ไหมมึงสนับสนุนระบบอุปถัมภ์ เออ ถึงเวลามันต้องอย่างนี้ที่มึงทำเนี่ยถูกต้องตอนที่มึงล้มงบประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กว่าล้านนะสร้างฝายได้เนี่ยมึงดีใจลำออกนอกสภาไปอย่างนี้แหละนั่นแหละหน้าที่มึง หน้าที่มึงแล้วเขาจะเลือกมึงเยอะๆเพราะเขาจะสำนึกในบุญคุณว่าโคลนทั้งหลายน้ำทั้งหลายน้ำที่พัดตายายวัวควายมึงไปก็ด้วยไอ้พรรคที่มึงเลือกนี่แหละประเทศชาติจะเจริญ เลือกเยอะๆเลือกเยอะๆเดี๋ยวดินจะสไลด์อีกเลือกอีกสไลด์อีกแต่ไม่ใช่คะแนนสไลด์ดินสไลด์ไอ้คะแนนสไลด์สไลด์แน่ๆพวกมึงจะเลือกเยอะก็เรื่องของมึงแต่ว่าดินจะสไลด์มาอีกเพราะฉะนั้นยังไม่ต้องล้างบ้าน ขอบอกนะแพร่น่านพะเยาเชียงรายอย่าเพิ่งล้างบ้านมันจะมาอีกมึงล้างทีเดียวเลยนะมึงล้างทีเดียว มึงล้างทีเดียวยังไม่ต้องล้างบ้าน เดี๋ยวมันมาอีกปากกูพะล่วงเออนี่ตอนนี้กูกลายเป็นรายการเพื่อไทยไปแล้วเพราะว่ากูด่าส้มเมื่อกี้กูยังเมื่อกี้กูยังด่าอีแปดดำอยู่เลย ยังไม่รู้เลยกูด่าสองฝ่ายหรืออย่างเงี้ย มันทำอะไรบ้างเนี่ย เนี่ยสิ่งที่มันทำแหละ แค่นี้ก็เลือกแล้วจะทำอะไรมากมายแค่นี้ก็เลือกกันน้ำตาเล็ดแล้วไม่ทำอะไรมากมายหรอกคนรักของเขาไม่มาก็เลือกถึงเวลาก็ไปยืนจ้องน้ำจ้องท่าลงไปลุยเข่าสักนิดนึง เนี่ย กากเดนเศษขยะสวะที่มากับน้ำท่วม นั่งอยู่บ้านวิจารณ์ธนาธรเนี่ย โอ้ยลงแค่นี้เขาก็เลือกกันเยอะแล้วถล่มทลายไม่ต้องหรอกเขาเป็นเงินบริสุทธิ์เขาไม่ได้ซื้อเสียงเขาเป็นสิ่งประชาชนก็ใจป่ะ เออ เนี่ย ลงแค่นี้เขาก็เลือกแล้วยืนหันหลังเนี่ยเออ ยืนหันหลังดูน้ำทำหน้าเบะปากหน่อยเดียวเขารู้ว่าประเทศชาตินี้มันต้องเลือกก้าวไกลเท่านั้นน้ำน้ำท่วมดินสไลด์แก้ง่ายนิดเดียวเลือกพรรคก้าวไกล เฮ้อของใหม่ ควายควายควาย น้ำท่วมดินสไลด์แก้ง่ายนิดเดียวเลือกพรรคก้าวไกลยืนหันหลังถ่ายรูปก็เลือกกันถล่มแล้วจ้า เดี๋ยวไม่จริงอ่ะเนี่ยถูกป่ะเนี่ย ผัดข้าวแล้วกูยกของกูดูท่าอีนายกรักษาการเพราะว่ากว่าจะได้คอรมอเนี่ยกลางเดือนหน้าครับมันต้องรอคอรมอยังตบตีกันอยู่แล้วก็ต้องนู่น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 ตรวจสอบคุณสมบัติโอ้ยกลัวกลัวติดคุกแล้วก็ไปถวายสัตย์ปฏิญาณอะไรเงี้ยกว่าจะเข้าเนี่ยยังเร็วคือต้นเดือนน่ะ มันไม่ต้นหรอกเนี่ยมันสิ้นเดือนแล้วเนี่ยทิศเนี้ยทิศหน้าก็โน่นนี่นั่นอยู่ เอ่อสัปดาห์ที่สองของกันยาถึงจะได้เนี่ยนะแล้วมันก็ไม่รู้เลยว่าเขื่อนสิริกิติ์อยู่ไหนเขื่อนบรเพชรบึงบรเพชรอยู่ไหนเนี่ยคือรวมๆแล้วมึงอย่ามาถามกูเลยมึงยกของ มึงย้ายปลั๊กอันนี้บอกเลยอันนี้บอกเลยคือถามดูเนี่ยอ่าตกลงเอาอยู่หรือเอาไม่อยู่เดี๋ยวมาเขียนหน่อย เราถามกันก่อนจบรายการพระสงฆ์นิกรตกลงเอาอยู่หรือเอาไม่อยู่จากสิ่งที่รวบรวมมาให้วันนี้ผมยังคง ยืนยันฮะส่งกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เลือกใครก็ตามเพราะว่าคุณเป็นเพื่อนร่วมชาติของผม แต่ก็หวังว่าสักวันหนึ่งถ้าการตัดสินใจของคุณจะช่วยชาติได้จากสิ่งที่คุณได้บทเรียนครั้งนี้ซึ่งคุณอาจจะไม่เรียนก็เป็นเรื่องของคุณคุณจะไม่สำนึกก็เป็นเรื่องของคุณเพราะคุณบอกว่าเป็นหน้าที่ก็เรื่องของคุณหรือว่าถึงวันแล้วเขาตบหัววันนี้เขามาลูบหลังวันหลังแล้วคุณก็ยังเลือกเขาอีกก็เป็นเรื่องของคุณแต่ให้รู้ว่า ผมคือคนที่เสียภาษีใช้หนี้รับผิดชอบประเทศชาติอยู่คนหนึ่งหนึ่งในสี่ล้านคนที่หวังว่าประชาชนที่เหลืองนะจะช่วยกันยืนหยัดความจริงประชาชนที่ส้มที่แดงถ้าช่วยกันตื่นรู้ก็จะช่วยประเทศชาติอย่างยิ่งให้ บรรเทาเบาบางจากทุกข์ที่เกิดขึ้นนี้ งั้นตอบกันมาเดี๋ยวจะไปนั่งดูนะครับทั้ง Facebook ทั้ง YouTube และ TikTok ว่าเอาอยู่ หรือเอาไม่อยู่